สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาทำกุญแจรถ Chevrolet Colorado นะครับ ปี 2017 นะครับ กุญแจหายหมด เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ขั้นตอนการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ด้วยเครื่องทำกุญแจระบบอัตโนมัตินะครับ ครับทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนกุญแจระบบ Immobilizer เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ลูกค้าใช้เป็นดอกดำธรรมดานะครับ ไม่เอารีโมทนะครับ เอาเป็นราคาถูกประหยัดนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับทำกุญแจรถหายนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ 0826166655 นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ